สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งกับเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ แล้วก็อยู่กับพี่เตี่ยนะ พี่เตี่ยไปไหนล่ะ
ไงบนนี้
พี่เตี่ยหายไปไหน อ๋อ อยู่ข้างบนนู้น บนนู้นนะคุณผู้ชมเห็นไหม หัวเม่งๆอยู่นั่นนะฮะ อ่ะ
<laughs>
<laughs> คุณผู้ชมเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมฮะ นี่นะครับ ใน part ที่แล้วนะครับ ที่เราทำตลาดไว้ในบริเวณนี้นะครับ แล้วก็มันจะสุดบริเวณนี้ใช่ไหมคุณผู้ชม นี่นะฮะ เส้นนี้นะครับ ใน part นี้นะครับ ผมได้ทำการต่อเติมกันไปนอกรอบนะฮะ ก็คือต่อพื้นไปยันนู่นเลยนะฮะ ตรงนู้นเลยนะฮะ แล้วก็ทำร้านค้าเพิ่มขึ้นมาอีกสี่ร้านนะฮะ คือร้านนี้นะครับ ร้านนี้ แล้วก็ร้านนี้ แล้วก็ร้านนี้นะฮะ ซึ่งสามร้านนี้นะฮะ นี่ร้านนี้หนึ่ง สอง สามนี่นะ ผมยังไม่รู้นะครับว่าจะให้ขายอะไรนะครับ แต่ร้านนี้นะฮะ นี่ผมจะให้ขายพวกพืชผักผลไม้นะคุณผู้ชมนี่นะฮะ ก็คือมีแตงโมฟักทองนะฮะ แล้วตรงนี้ก็มีมันฝรั่งกับแครอทนะครับผม เดิมทีนะครับ คือเรือนะ เรือสำเภานะ มันจะต้องจอดบริเวณตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ผมมาดูพื้นที่กันแล้วนะฮะ คือความกว้างมันไม่ได้นะ มันไม่ได้นะฮะ ผมก็เลยจะต้องไปสร้างบริเวณด้านหน้านู้นเลยนะ ปากอ่าวนู้นเลยนะฮะ ทำให้จำเป็นจะต้องต่อเป็นทางเดินนะฮะ ซึ่งในตอนแรกนะฮะ ก็กะจะต่อเป็นแค่ทางเดินใช่ไหมเตี่ย
อืมใช
แต่ทำไปทำมานะ
่
มันนี่นะคุณผู้ชม มันกลายเป็นตลาดถนนคนเดินไปแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> เอ๊ะ แล้วส่วนตรงนี้นะฮะ ที่ทำกว้างๆไว้นะฮะ ผมกะจะทำเป็นทางเชื่อมด้วยนะฮะ เชื่อมจากตรงนี้ไปสู่พื้นดินนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็ทำเชื่อมเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนประมาณสวนหย่อมหรือที่นั่งเล่นแหละคุณผู้ชมตรงนี้นะฮะ บริเวณกว้างๆนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ทางเดินนี้นะฮะ คือจะมาสุดที่ท่าเรือนะครับ คือบริเวณนี้นะครับ จะเป็นท่าเรือนะฮะ แล้วก็จะเป็นเรือสำเภานะครับ จอดบริเวณนี้แทนนะครับ คือผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต <laughs> ขออนุญาตจริงๆนะ ขออนุญาตไปทำเรือสำเภาใน part หน้าแล้วกันนะครับ คือ part นี้นะครับ จะมาตกแต่งตรงนี้นะครับ คือตอนนี้พี่เตี่ยก็ทำเสาตรงนี้นะฮะ ให้คล้ายๆกับบริเวณด้านหน้านู้นนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ผมติดสถานะ Bad Omen นะคุณผู้ชมนี่ เมื่อกี้ไปล่อไอ้เจ้าพวกโจรมานะครับ โจรนะฮะ ทีแรกนะครับมันมาเนี่ย มันมาจากฝั่งนู้นนะฮะ แล้วมันก็ขึ้นมาบนเขานะครับ ผมก็ยังไม่อะไรนะครับ ก็ปล่อยมันไปนะฮะ แต่สร้างๆกันอยู่นะครับ สักพักนะ มันว่ายน้ำมานะครับ ว่ายน้ำมาบริเวณนี้นะครับ แล้วมันก็ยิงผมกับยิงพี่เตี่ยนะฮะ ผมเลยเอาไว้ไม่ได้นะ ไว้ไม่ได้ เอาขวานลงไปไล่เฉาะมันเลยนะครับ ตายหมดเลยนะฮะ ได้ป้ายมาด้วย ป้ายไปไหนแล้ว เอาไปเก็บแล้วนะฮะ เหลือแต่สถานะ Bad Omen เอาไว้ประดับกายนะฮะ อ่ะ ใครเปิดไว้ อ่ะ ปิดไปซะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ผมจะมาทำการตกแต่งตรงนู้นเลยนะครับ นี่ผมเตรียมของมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ให้พี่เตี่ยทำตรงนี้ไปนะครับ ทำเสาไปนะฮะ ผมจะมาทำนี่นะครับ ทำเป็นที่นั่งนะฮะ ที่นั่งง่ายๆ อ้าว <laughs> ครับผิดคุณผู้ชม อันนี้ที่นั่งง่ายๆนะครับนี่
<laughs>
ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ ป๊าบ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  อ้าว อือ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอ้ย ป้าย เรามีป้ายอยู่นี่ใช่ไหม ป้าย jungle น่ะ ป้ายที่ใช้ไม้ jungle เอ้ย หรือไม้ spruce ป้ายไม้ spruce ดิ เออ
สปูนนะเยอะ
นี่นะ อ่า เดี๋ยวผมไปเอาไม้ป้ายแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะ แล้วตรงนี้นะครับ นี่ผมทำกันแล้วนะฮะ เป็นเสาโคมไฟนะครับ นี่ ยาวไปถึงตรงนู้นเลยคุณผู้ชมนี่นะฮะ นี่นะฮะ อ่ะ เท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะขออนุญาต วิ่งกลับไปเอาป้ายก่อนนะฮะ น่าจะอยู่บนนี้มั้ง อ่ะ นี่นี่ธงอยู่นี่นะคุณผู้ชมนี่ธงอยู่นี่นะฮะ โอเค ได้ป้ายมาแล้ว วิ่งกลับไปสักครู่นะฮะ
ปี
มาแล้ว อึ๊บ ที่นั่งที่ผมจะทำก็คือทำไว้บริเวณตรงนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ คือจะทำเป็นสวนหย่อมนะครับ เอาไว้นั่งเล่นนะครับ เป็นสวนสาธารณะอะไรประมาณนั้นนะคุณผู้ชม คือเป็นทางผ่านด้วย แล้วก็จากแผ่นดินนะคุณผู้ชมขึ้นมาบน บริเวณตลาดนะฮะ แล้วก็จะเป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจตรงนี้นะฮะ เอ้ยเตี่ย Creeper จ้องมึงแล้วนะ
หืมว่า ตรงไหนอ่ะอ๋อ
เนี่ย
มันระเบิดในน้ำมันยังพังอยู่ปะพังใช่ไหม
ไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อือ ลงไปลอกกับมันเลย เรียบร้อยตาย
<laughs> จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
อ่ะ ก็คือที่นั่งนะ ผมจะใช้ตั้งบริเวณประมาณนี้นะฮะ นี่ไม่ใช่บริเวณนี้นะฮะ เอา ตั้งประมาณนี้นะครับ ก็คือนี่นะฮะ รูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้พอนะครับ แต่ยังไม่ได้รู้นะครับ ว่าจะตั้งไว้บริเวณไหนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปสร้างสักครู่นะครับ ขออนุญาตกำหนดก่อนนะฮะ ว่าจะเอาวางไว้ตรงไหนอะไรยังไงนะ มันจะใช้เวลานานมากนะครับ ผมขออนุญาตตัดแล้วกันนะครับ คุณผู้ชมนะฮะ โอเคครับผม เตี่ย บนต้นไม้เนี่ย
หืม
ต้น jungle เนี่ย เห็นอะไรไหม อย่าเอาโคมไฟขึ้นไปห้อย
ทำไม
ไฟสีฟ้ากับสีเหลือง
ผีเกิดอ่ะ
ไม่ไม่ มันไม่เกิด แต่จะห้อยให้มันสวยๆไง
อ๋อ
น่าจะสวยอยู่นะ หรือไม่ก็สีเหลืองอย่างเดียวก็พอ
ต้องลอง อืมฮึจริงตอนนี้เหล็กหายเหล็กขาดมาก
มึงขึ้นไปเอาข้างบน ไม่มีคำว่าขาด
เก็บแล้ว ขี้เกียจแล้ว
เด็กเยอะมาก
<coughs> กูอยากให้มัน slope ลงมาก่อน
ได้อ่ะดิจัดมาเลยเพื่อนตืดตืด ตืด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 
เออเอามือเคาะแม่งสวยแล้ว
เริ่มรั้วเลย
จึ๊บ จึ๊บคือมึงจะเอาเอาจะเอาเสาแบบนั้นเหมือนเดิมแต่ว่าเตี้ยลงว่างั้นดิ
โอ้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ใช่เตี้ยลงเอา
เป็นตั้ง เนี่ยแล้วก็ขึ้นเลย
ใช่ใช่ใช่ขึ้นเลย
เออใช้ได้
อย่างนี้ อย่างนี้แล้วก็เอาหมดไม้หมด
<laughs> สปูต้องไปขนมาเยอะเลย ได้ใช้เยอะเลยเนี่ย
ใช่
สปูดกับโอ๊กสปูดกับโอ๊กดึงดึงดึง ไปเอาเหล็กดีกว่า แกะมึงลอยน้ำเล่นกันเต็มเลย
แกะ
เออเอาสปูดไปสักเจ็ดสิบชุด
อืมได้ เอามาถ้ามึงมึงเอามาได้มึงเอามา
เอาไปแค่ห้า แป๊บหนึ่งแล้วข้างบนเราจะไม่เชื่อมอะไรเหรอ
เชื่อมสิ
เชื่อมไง
อืม
เอา ไม้สปูดเหรอ
ใช่ไหมสปูด ไว้บล็อกนี้เอามาให้กูก็ได้เอามาให้กูก็ได้กูทำให้เดี๋ยว
คือแบบเป็น
กูทำให้ดูไม้สปูดแบบลบหัวลบหัว
เดี๋ยว
อ่ากูลบลบเองก็ได้วะ
มึงทำมา <laughs>
แมป ปั๊บประมาณนี้ แล้วก็ไว้อย่างนี้อย่างนี้
เนี่ยเสียงไอ้ปักเป้าไหมอะ
อืม
แถวแถวนี้แน่เลย
รอแม่ง รอแม่งเลยเพื่อน เพื่อนรอแม่งเลยเพื่อน
โอ้ยคันคอจังวะคันคอคันอีปิก อื <coughs> ม
แล้วก็ trapdoor trapdoor มาวางไว้
โอ้กูตาทำ trapdoor มาชุดก็กว่า
ที่มึงควรทำมาคือรั้ว
เออ
ไฟแดงมีสิบจีกว่ากว่า ปีหน้าก็อาจจะได้สิบโท
โอ้สวยจัดสวยจริงพอติดรั้วแล้วสวยจริง
ใช่ไหม
เออ
แต่รั้วกูหมดแล้วเนี่ย
ทำเพิ่มแป๊บนึงต้นต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อ
<laughs>
ไม่ใช่
รถเสียสตาร์ทไม่ติด แต่แปลกปกติลงเรือมาไม่ต้องเป็นตลาดเลยไอ้เหี้ยอันนี้ลงเรือมาเป็นบ้านก่อน
เออนี่ไม่ใช่บ้านนี่มันสวนสาธารณะ
อ๋อเหรอ
เออตรงนี้คือที่นั่งเล่นเลยสวนสาธารณะเลย
อือฮึ
ถ้าเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนี่คือขึ้นเกาะไปบ้านช่าง เลี้ยวขวาไปนี่คือเป็นโซนที่พักอาศัยของวิลเลเจอร์
โอเค อ่าฮะ
ตรงไปนี่คือเรือ เดินมาทางนี้เป็นตลาด
อือฮึอือฮึอือฮึแล้วก็ตะเกียงสิบเก้าอันแม่งเนี่ยติดให้บ้าน สว่าง
<laughs> สว่างไสว
สว่างจ้า เพราะเราใช้
อ้าว บอกวันอันเว้นอันไม่ใช่เหรอ
เออลืมเลยมึงขุดอันนี้เอากันนะ
ได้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  ป๊าบ
เออเดินไป creeper มุดมาจากน้ำระเบิดตุ้มไอ้เหี้ยตายไปเลย
มึงกูอยากได้ ตะเกียงเยอะแบบเยอะมากๆกูจะไปติดข้างบน
เอาอีกเท่าไหร่
ร่วงไหมร่วงมีลูกมะม่วงรองรับ
<laughs> Damage เบาลงเดี๋ยวกูครับตะเกียงให้ชุดหนึ่ง
<laughs> เอามาทำหอกอะไรชุดหนึ่ง
อ้าวมึงบอกเอาเยอะๆ
อ๋อพอแล้วล่ะมั้ง
เอาไอ้เหี้ยแล้วกูอุตส่าห์ค้ามาเพิ่มแล้วชุดหนึ่ง
<laughs> ยังใช้ไม่หมดเลยสิบสองอันมึงเนี่ย
โถ่เอ้ย ก็มึงจะตกแต่งอะไรไหมมึงจะทำร้านทำอะไรเพิ่มไหมตรงเนี้ย
อืมไม่ต้องก็ได้มั้งเดี๋ยวจะทำ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันกูถามมึง
มาทีนี้มาตกแต่งอันนี้กันนะเพื่อนทำเป็นพื้นหญ้าเลยไหม
ก็ดีนะ
ใช่ไหม
แต่ว่าเว้นขอบขอบไว้เว้นขอบขอบตรงต้นไม้ไว้
ขอบขอบตรงต้นไม้
ก็เว้นไปขอบหนึ่งไงเนี่ยหรือไม่ก็ข้างในเป็นหญ้าอีกบล็อกหนึ่ง
เดี๋ยวกูมาไปรอหญ้าก่อน
ย่าบอกก็มาดิครับ ย่าย่าบอกไตเดียวได้หมด
<laughs>
<laughs> คนละย่า <laughs>
โอเคนะครับคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จหรอกคุณผู้ชมแต่ผมลืมนะครับว่าตัวผมนะครับมีสถานะ Bad Omen นะคุณผู้ชม แล้วผมก็กำลังจะวิ่งไปเอาของที่บ้านนะฮะ แล้วมันก็อีแถบข้างบนนี้มันก็ขึ้นมานะฮะ เท่ากับว่า เออมันจะมีโจรมาบุกใช่ไหม <laughs> มาแล้วมาแล้วเออมันมาแล้ว
ใช่ ใช่แล้ว
โจรมันมาบุกแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมออกไปล่อกับมันก่อนนะครับผม อือ
อืม
<laughs> ไอพวก เอ้ยแต่ที่จริงไม่ต้องจัดการมันก็ได้นะมันเข้ามาไม่ได้อยู่แล้วอะ ใช่ไหม
อือฮึใช่
เออมันก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมเออก็ปล่อยมาแล้วกันคุณผู้ชม
ใช่มั้ง
<laughs> มันเข้ามาทำอะไรไม่ได้นะฮะ
ใช่มั้งนะ
นี่นะมันก็เดินง่อยๆอยู่ข้างนอกนะครับเนี่ย เนี่ยมันก็อยู่ข้างนอกนะฮะเนี่ย เออมันจ้องจะเล่นแต่วิลเลจเจอร์ฮะ ไปดีกว่าคุณผู้ชมไปเอาของเลยนะฮะ บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยนให้มันเป็นดินทั้งหมดเลยนะครับเป็นพื้นดินนะครับเหลือไว้แค่ เนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเลยแล้วครับตัดตัดตอนที่ทำเสร็จเลยนะครับผมโอเคครับโอเคนะครับคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้ผมทนไม่ไหวแล้วนะครับคุณผู้ชมผม เดินเข้าออกบ้านนะฮะเดินเข้าออกบ้านบ่อยๆนะครับแล้วก็ โดนไอ้พวกนี้นะครับรังควานนะฮะพอฆ่ามันก็มาใหม่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะ ยิงก่อนเลยคุณผู้ชมยิงมันเลยยิงมันเลยนะฮะ แตกสองอ่ะ ไปไหนกันหมดล่ะฮะ ไอ้วัวไปไหนแล้ว อืมมันคงหายไปแล้วละมั้งคุณผู้ชม โอเคงั้นช่างมันนะฮะผมเจออีกตัวแล้วคุณผู้ชม อือล่อมันเลยล่อมันเลยนะฮะล่อมันเลยนะครับล่อมันเลยนะฮะนี่ เอ้ยฮีโร่
เนี่ยจบแล้วเนี่ย
มันยังขึ้นอ๋อเออจบแล้วแหละ โอเคผมเป็นฮีโร่ของวิลเลจแล้วนะครับคุณผู้ชมอ้าว ฆ่าไอ้นั้นเสร็จ phantom spawn เหรอ
ไปกดนอนละ
อือหือยิงแม่งยิงไม่ถึง
กดนอนก่อนดีกว่า
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเลยนะครับเดี๋ยวค่อยมาชมกันตอนที่ทำเสร็จเลยแล้วกันนะครับโอเคครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมก็ตอนนี้นะฮะก็ได้ทำการสร้างนะครับสวนหย่อมบริเวณตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็จะมีดอกไม้นะครับต้นไม้ที่นั่งนะฮะแล้วก็
ไปไหนแล้วนะ
ตรงนั้นนะครับก็จะเป็นตะเกียงนะครับที่นำขึ้นไปแปะด้านบนของต้น jungle นะฮะเพื่อให้มันต้น jungle นะครับมันดูเด่นนะครับในเวลากลางคืนนะเห็นไหมสวยไหมคุณผู้ชม <laughs> ผมว่ามันสวยดีนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหญ้านะครับเป็นพื้นหญ้าทั้งหมดเลยนะฮะเพื่อให้ อารมณ์ผ่อนคลายนะครับให้เหมือนกับ อยู่บนพื้นธรรมดานะครับแต่ว่ามันเป็นแพที่ลอยน้ำอยู่นะฮะใน part หน้านะครับ part หน้านะฮะเราจะได้มาทำการสร้างเรือกันแน่นอนครับผมเพราะว่าตอนนี้นะฮะก็ได้ทำการ ยื่นออกมาแล้วนะคุณผู้ชมยื่นออกมาแล้วนะครับตรงบริเวณตรงนี้นะครับมันมีพื้นที่กว้างพอนะฮะที่จะสร้างเรือได้แล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คือบริเวณตรงนู้นมันกว้างไม่พอนะครับที่จะสร้างเรือได้นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ part หน้านะฮะเราได้สร้างเรือกันแน่นอนนะครับคุณผู้ชม โอเคงั้นก็สำหรับ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ ใน part นี้นะครับผมผมกับพี่เตี๋ยก็คงจะต้องขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
<laughs> โอเคครับบ๊ายบายครับ